สวัสดีค่ะ
หญิงคือออกน้อยๆอยู่หั่นนะ
วันนี้พากันชาวสากลพามาทำสวยนะคะ
อย่ามาถ่ายคอยเด้อ
พ่อเอ้ยยักษ์โศกนี่เตะใส่หญิงก็ไปจากเฮ็ดสั้นอยู่ได้หญิงเลย
ไม่ทันแล้วถ่ายแล้วจ้าหน้าบานๆนะเห็นไหม
อย่ามาถ่ายเด้อ
พาแอดมินมาทำสวยค่ะ เอาเครื่องออกสะเอาออกน้อยแท้หญิง
ออกน้อยหนึ่ง
สไลด์ให้มันอันนั้นบอกให้บาง
อืม
ผมมันคืออย่างหนาขึ้นบอก
ไป
บอกแล้วทางหลังคอยกับมันหลายอยู่แล้วทางหน้าคอยมัน
บอกเออทางหน้ามันเบาบาง
ผม
โอ้สิกล้าไปเฮ็ดงานอยู่บ่วันจันทร์ตัดสั้น
เออ
เอา
มีเครื่องหนีบอยู่บ่
มี
ก็บ่บ่มีมันก็หนีบหนีบแค่ปลายมันน่ะนี่
อืม
เออ
เฮาผมสั้นแล้วกะเฮาบ่ได้หนีบ
บ่ให้มันดีดบ่ให้มันงอเนาะ
อืม เจ้าสิเอาทรงอันยี่สิบ
เออส่งยี่สิบนี่แล้วเออโย
ยี่สิบห้าปีเจ้านะบ่เออ
บ่ต้องมัดแล้วข่อยจะดอกเอ้ย
ปลายค่อยมันมันน้อยนะ
กะย่ามันขี้ร้ายกะย่ามันแล้วดอกเอ้ย
งอมักงอปลายผม ทางหลัง
วันนี้ไม่ไปขุดจิโป่มนะคะ ไม่ไปไม่ไปภูด้วยไม่ไปหาเห็ด
นี่มาโมว้าว
ไม่ไปลงห้วยลงหนอง
เอ้ยไม้
มาทำสวยจ้า
ฟังข่อยไปมาแล้วมึงเนี่ยไม้ดีชะตานี่
มาโมคือคุดตื้มอีกแล้วไหมเพราะมีหมูมันบอกเขาพักผ่อนมาเลย
ไปพักผ่อนวันนี้ วันนี้ลุ้นหวย แล้วก็ทำสวยจ้า
เออแต่ว่าเนาะ
เจอสมาชิกของเราด้วยมาทำสวย สมาชิกกวนบุญ กลุ่มที่ห้าสิบห้าฮ่าฮ่ากลุ่มนี้มีความสุขที่สุดนะคะ
ฮ่าฮ่า
ในบรรดาห้าสิบห้ากลุ่มเขาอยู่กลุ่มห้าสิบห้า
ฮ่าฮ่า
นี่สมาชิกของเรา มาเจอกันโดยบังเอิญมาทำสวย
หนีบไป
มีอยู่เครื่องนี้หาเครื่องนี้คอยแก้วแล้ว
ทำหลังคาใหม่วันนี้ <laughs> น้องเดือนสวยละ เอาทรงนี้เลยเดือน จริง ๆ นี่นี่นี่เอาขึ้นเบิ้งเนาะ เอาขึ้น เออ นี่สวยละเธอนี่ ขนาดเราแก๊บแก๊บน้อยเดียวนึงได้นี่ค่ะไม่ต้องเฮ็ดหยังแล้วนะ <laughs> พูดเล่น เพิ่นไปไล่ผมให้เขาก่อนค่ะ เออ
ให้ให้เราขึ้น
ถ้าเฮ็ดทรงอันนี้ก็งามแต่เฮ็ดแบบ
ให้เราขึ้นนี่แล้วก็
ดัดปลายมันก็งามนะเออเนี่ยดัดปลายแล้วยิง
ดัดปลายมันเนาะ เฮ็ดคือสีไอ้สีอะเนาะไอ้ใบสีค่ะ
อืมแม่นอันนี้นี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องดัดเนี่ยมาดัดตรงปลายเนี่ย
อืม
เออ งามอยู่ได้เนาะดอง
เขาลงปลายก่อนน่ะอย่าเพิ่งลงโคน
อืมพี่เดือนสวยแล้ว
ให้ให้
โอ้ยผมก็บ่ได้สระเท่าไหร่มื้อละ
ปลายปลายผมมันอันนั้นก่อนนะ
เอาเจ้ากระซาผมก่อนสิคะ
ออกสีก่อน
เมื่อเดี๋ยวก็ แล้วดอกให้มันตัดรถ
ก่อนที่มัน
ค่อยสิย้อมอยู่ ใหญ่เอ้ยตัววีได้ใหญ่เอ้ย
โอ้
ตัวยูแล้วได้ใหญ่เอ้ย
ของเธอซื้อมาเนี่ยเธอซื้อเสียง
แต่สีน้ำเงินนั่นแหละกับสีที่สางข่อยเอาอะบ่ได้เอาสีไอ้หมีไหน
อืม อืมอืม
สีมีย่ามันแดง
ก็บ่อยากได้สีอ่อน ออกสีน้ำตาลออกเออโทนน้ำตาลแน่
ข้างหน้าเดี๋ยวเอาแบบไหน
เรือนโชนแสง
ไม่เป็นหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบอก เอาตรงๆเลยที่ข้างหน้านะ
อืม
แค่สไลด์
บ่ได้มีอันนั้นทรงในใจมาเลยเนี่ย
ทรงในใจค่อยเดี๋ยวว่าค่อยคืออยู่บ่ทรงในใจ <laughs> สมัยสาวปีที่แล้ว
อ่ะ เออสาวญ้อมานอนเผาน้องเดือน <laughs> ทุกคน จะพากันมาทำสวยจะสวยสมใจไหมนี่ สวยหรือยัง สวยหรือยัง
มันก็สั้นโพด
เริ่มสวยแล้ว อ้าวมันคือใหญ่ขึ้นเต็กในหัวเธอเนี่ย
ที่เก้าเขาละ
ฮะ
บวมมันบวมเด้
บอ
บวมน้ำ
บวมน้ำบ่ไปลงน้ำ
เออบวมน้ำแหละแล้วนะฮะ
ไปลงน้ำแล้วบวมน้ำบ่เฮ้ย
ถุงน้ำ
ถุงน้ำเหรอหมอไม่
เป็นเองบอก
ไม่ได้เป็นอันตรายใช่ไหม
เป็นตั้งแต่
โอ
หมอว่านะ
จักแล้วเป็นตั้งแต่เกิด
้
บ่ได้ไปพบหมอบ่
บ่เป็นหยัง
มันบ่เป็นซ้ำมันบ่ได้เจ็บ
ไปพบหมอก็ให้ผ่าแล้ว
บ่
เออ
ผ่าก็ต้องผ่าตั้งแต่เด็กพู้นแหล้วเนาะ
อืม
มันก็ซ้ำนี่แหละ
ว่า โตแล้ว
อืม แม่นติเฮ้ย
มีแต่คน
ซ้ำเก้าแม่นบ่
เออถ้ามันใหญ่ขึ้นมันก็คือสิใหญ่กว่านี้
แม่นติ
เออ
คนคนเป็น
อืม
แบบนี้ก็หลายอยู่นะ
มาตัดผมก็พบหนึ่งโรค <laughs> โรคบวมน้ำสมองบวมเธอ เธอสมองบวมเหรอสมพอมันจังเลอะเลอะเลือนเลือนบ่ทันหมู่ไม่ยังกันดีมาตำลังหมู่ตลอด <laughs> แค่ยังเฮ็ดเล่ตาเบิ่งสันหยังเมื่อกี้ฮะ
บ่ได้เลย
<laughs> มึงมาแซงกูอีกวะ
บ่ได้ นี่ลาวให้ไงคักแท้
บ่เฮ็ดอันนั้นบ่ทางหน้า
ให้หยัง
โอ้บ่ต้องสไลด์แล้วไงนะบ่สไลด์ก็ธรรมดาไว้
เออเอาไว้อันนั้นเนาะ ติ๊บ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 
ไว้เบิ่งหุ่น
เบิ่งรู้หญิงเอาไอ้ทรงนี้มันสิเป็นคือแน่หญิง
ไว้ปิดหู คือหมดนั่นล่ะ ถ้ามั่นใจ กี่วันแล้วผมเนี่ย
สามสี่มื้อ
อืม บื้อไปแล้วจ้าตัดแล้วจ้านี
น้อง ช่วยด้วย
่
รีบรีบไม่ค่อยเด้อ
เจ้าบ่เอาเจ้าเจ้าบ่เอาหลังทุยที่ดอง
บ่เขาบ่เอาหลังทุยเขาบ่คือ
เออ คอยสิเอาหลังทุยได้คอย
เขาบ่เอาหลังทุยคือนางตุ้ยเดี๋ยวเซาะรอบหน้าก่อนเอาทรงนี่ก่อน ค่อยก็แต่เกิดมาเขาบ่เคยหลังทุยแล้วก็แต่นอกจากปฐมนะอีดอง
เอาเราก็ต้องลอง
โอ้ยมันประประซุ่มใหญ่ได้อีดอกเอ้ย
ค่อย ค่อยนี่ค่อยนี่สิคือในหลังทุยค่อย
คือมันละเจ้าหัวเจ้าบ่ตรง
ได้
อืม
โอ้ยหัวเจ้าผมเออผมเจ้า
ผมเราตรง
อืม
ตรงผมค่อยมันยักโซ่
หัวเจ้าตรง
หัวจะตก
หัวเจ้า
ต้องหนีบ
นี่ไปเพื่ออะไรหญิงเลยคะ นี่อยู่ของลูกอะนะ
แต่ผมย้อมมันก็ยืดไม่ได้นะ
ขี้ค้านหาอยากสวย
อ่า
อาจจะไปย้อม
มีแต่โยมมีแต่โยมมันนี่แหละหญิงก็สิยืดแม่นเลยจ้ะ
อืม ย้อมแม่นเป็นบาอาทิตย์พุ่นบ่ดอง
โยเออโยมสองอาทิตย์เดือนเดือนนึงค่ะ
เดือนนึง
อืม
เดือดเนาะใหญ่เนาะอีหลีได้เพราะว่าผมมันงอกมันขึ้นเลยอีดอกมึงรู้ต่อมันอีดอกหัว
อืมอืม
สำคัญมันต่อมันนี่ได้นี่
อืม
คำผมมันขึ้นเนาะมันผมมันขึ้นเร็วมันก็แห้งได้ย้อมเลยบ่ย้อมมันแห้งเท่า
จะเป็นสาวกันแล้วบัดนี้จะเป็นสาวกันทุกคนแล้ว
ห้องมาเลยเจ้ากอฮะ
เดี๋ยวนะ
ห้องมาเลยไหม
เดี๋ยวโทรห้องผู้จัดการก่อน
เออโทรมาเลยไหม
คักบ่ดอง
อืม สะไหมดอก
ป้าค่อยบอกหาสะมานี่
เดี๋ยวก็สะอยู่เลยเนาะเขาว่าคักแค่เขาเก่ามา
เอาน้ำพูดใส่ซื้อๆบ่ได้บอกของคอย
มือนึงสะสองรอบมันเป็นสอง
เจ้าสิเมื่อสะให้ปีสางแต่เฮือนโอ้ยน้ำกับบ่มีเจ้าสิได้หดพอสามขันอยู่บ่นะ
น้ำบ่ได้มีเลยนะดา
อืมความเพิ่นบอกว่าอันน้ำมันเป็นอะไรภูมิภาคมันเป็นอะไร
จักสองมื้อละแต่กลางคืนมันก็มา
หรอ เออหรือ
จักเขาซ่อมนะใส่สักอย่าง
หรือท่อแตกหรือมันอะไรสักอย่าง อืม
กลางคืนมันก็มาดอกว่างห้าหกโมงมันก็มา
อายุมันยังมา
เออมาละ เขาบ่ได้เบิ่งแม่อันอันแอปมันดอกว่าอันเขาเขายึดจ่ายน้ำอันไม่ได้เนี่ยแหละ มันได้เข้าไปเฮ็ด
สบายมากเลยนะคะคุณพิรมน
สบายหัดสิรับ
อืม
อยากนอนเนี่ยนอนก็บ่รับเมื่อคืน เปิดโทรทัศน์กล่อมจนฮอดเที่ยงคืนกว่ามั้งเมื่อคืนเนี่ย
อืม
หักบ่ได้เบิ่งนะ
นวดหน้าด้วยไหมคะ
โน่หน้ามันแห้งแล่จะไปนวดเลย
นวดหน้าด้วยไหมคะคุณพิรมน
ไม่ค่ะไม่รับค่ะนวดหน้า
<laughs> นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าไหมคะ
กลัวงาม
<laughs> กลัวงาม <laughs> อ่าพอกด้วยน้ำผึ้ง
กลัวความสวยละ
เอาน้ำผึ้งพอก
พี่น้องน้ำผึ้งคอยกินฮอดกินทั่วกินปลามาโพกหน้านะ
เออ
ดำๆนะ
เออ
อันนี้นะไม่
เขาก็จะงามเนาะเฮาไปประเทศคือจัง
ไม่ไพ่มากันให้เนี่ย
รอบนี่เบิ่งค่อยค่อยลักสูตรเราก็เริ่มแม่นหยังอันนี้ฮะครีมนวดผมบ่ตัวนี้
ยิงปิดไว้ไหมยิง
ทรีทเมนต์อีดอกเดี๋ยวค่อยสิลักถ่ายอันของลาวทรีทเมนต์ลาวเฮาก็บ่ต้องมาเข้าร้านบัดนี้เฮา
ยิงปิดไว้ไหมยิง
<laughs> เฮาจักสูตรแล้วบัดนี้
โอ
อื้มเจ้า
ย อันนี้ก็ปีนึง
เจ้าไปซื้อในไซซองเขียวๆอันนี้
ยิงว่าจักปีจังสิได้เงินสุกเจ้ายิงว่าแม่ยิงก็บ่เห็นเจ้าจุกเทื่อว่าอย่างนี้
เออ บ่ได้เคยเห็นเฮามาเทื่อแรกเออ
คอยเปิดร้านทำผมเท่าใดปีแล้วแม่ยิง เจ้ามาจากเทื่อแล้ว
ทิ้งไว้นานไหมนี่หรือว่าอันนั้นชโลมชโลมแล้วก็ล้างออกเลย
ค่ะ
ถ้าว่ามีเวลาก็ทิ้งไว้ก็ได้เออ
ถ้ามีเวลาก็ทิ้ง
เป็นแต่อันนั้นอยู่ได้ดองเลย
ค้านอยู่ดอกไม่เข้าใจ
รู้สึกแตกต่างนิ่มขึ้นมาทันทีเลยเหรอวะ
โอ้
อืม
ผมบ่ได้มีการบำรุงมีแต่เฮ็ดสีก็เดือนนึงจักจักเทื่อ
ซะกับบริสะ อืม สะกับบริสะอันหลายเทื่อได้สะเทื่อเดียวอยู่เฮือน อันนี้จะ
สะซองอยู่สะฮะ
อืม สะเทื่อนึงแล้วก็นวดเลยแหละค่อยฮะ
แล้วก็สะสองเทื่อแล้วก็จังเทื่อที่สามจังนวดมันค่ะ
อืม โยมือใดมันเผาๆก็ห้ำรู้แล้ว สวยแล้วดอง
เดี๋ยวถ่ายหน้าเลย
ข้างหลังน่ะสิบห้า
ข้างหน้าห้าสิบเอ็ด
ข้างหน้าก็ประมาณยี่สิบเนี่ยแหละดองข้างหน้ากันดิ สวยละสวยละ สวยละสวยละ ว่ายตีซังได้นี่ว่ายไปทางไหนก็ไปนำแต่ซัง <laughs> อ่าเป็นเด็กอันอย่างนั้นเด็กเด็กมัธยมละดอง สาวมัธยมละ
ต่อไปเขาไม่ค่อยคือเขาตัดสั้นตลอดค่อยบ่ไหวดอกยาวโพดค่อยบ่มัด
เออ เอานะไว้ยาวไม่ได้แล้วดองเราต้องตัดสั้นละ
ค่อยบ่มัด โอ้ค่อยบ่เคยปล่อย
อืม
มาตัดเดือนละเทื่อกับพี่โยกับมาตัดผู้ชาย
Before after
วิพอเจ้าคือประทายคนแน่กว่าฮอตปีพ่อ
before ก็มีอยู่แล้วไง before ถ่ายไว้ให้แล้ว
ดอกเจ้าคือปีพ่อได้ดอกอายพูดนะ
เอาก็ให้ดูความแตกต่างบ่แม่นตัดออกมาแล้วยังคือเก่า นี่ เออสวยสมพ่อเขาจังเข้าร้านเสริมสวยนะ
ตาย
ออกจากร้านน่ะสวยเลย
เดี๋ยวทางหน้านี่โอเคละบอนี่บอต้องเอาออกอีกมันบอก
ไม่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 โอเคแล้วมันต้องให้มันจืดลงมากันเนี่ยดอง อืม ป้าเนาะดองพอละเจ้างาม
เจ้ากัดแควเอาเนี้ย
เฮ้ยเจ้างามแล้วนะดอง
ยังไง
เอาแบบน้องตูนนะแบบอันทุย
ตุยเลยเหรอ
ทุยทุยข้างหลัง ทุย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 ข้างหลังเออทุยเท
ตุยเท
แต่ก็ เออ เอาเอาอย่าเพิ่งเอาสูงพิลึกเลยเด้อ เอาลองลองเบิ่งสะก่อนเออเออเออว่ามันมันมันโอเคไหมหะนะ
ตามสเต็ปสเต็ปบอ ข้าใหม่ที่แบบแบบว่าเอ
ไม่เอแล้วดองเจ้าสวยแท้เออ
หนูยังมาถ่ายเขาอีก ไม่ได้
<laughs> แต่งหน้าอันแต่งหน้าขาวๆทาลิปเข้าไปแล้วอืมผู้สาวเป็นเมียพลังเลยเจ้าบัดนี้
เมียพลังบอ
หน้าค่อยคือใหญ่แท้ดอง
ไอ้ค่อยหัวอะไรเลยค่อยกูถามกูได้
คนละเฮา เบิ่งเอาเดี๋ยวเรามือประซุมมาผ้าเดียวอัน มาแต่เช้าเด้อเห็นอยากงามมาเด้อ
จักอะไรสิแปลงผม
เออจักสิได้สิแปลงผมจักสิหยัง โอเคไหมคะดอง
อืม
พอแล้วก็ได้ค่ะ เอา before after ก็ได้
พอละทางหลังค่ะไอ้ดอกเอามือมา
ไม่นะ
เบิ่งในกระจกทางหลังลูก
อืมป้าเบิ่งทางหลัง ผ่านเด็กอายุสิบห้า
คักก็ได้ดอกเอ้ย
ข้างหน้าเลยจ้ะ
อืมทางหน้า
ข้างหน้า สี่สิบหก
วางสิบ ป้า
คืออยู่ปะคะพี่น้องโอ้ยกระชากไวเลย
ไอพิงสิบหลงบ้าออกมานี่
ไม่ดอกคืออะไรดอกเออเจ้า
กระชากเออเนาะเออ
มายิ้มของเอ้ยคนไหนยิ้ม
เหมือนคนละคนเลย
อืมไม่ได้เป็นคุณหญิงท่านผู้หญิงแล้วเด้อ
เหมือนคนละคนเลยไม่ได้เป็นท่านผู้หญิงออนอินแล้วบัดนี้ค่ะลาออกจากท่านผู้หญิงแล้วเป็นลูกท่านผู้หญิงแล้วเนี่ย
ลาออกแล้ว โอ้นี่จกคอ พ่อบ่ได้เอาอย่างมาบ่มากันเลยบอก
โอเคไหม
เอาค่าส้มใจค่ะตัดผมไหมบอมอ่ะ
บ๊ายบาย สวยแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ